ซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นนี้เอ่อเป็นแนวแบบว่ามีความโรแมนติกด้วย มีสืบสวนสอบสวนด้วยมีดราม่าด้วยค่ะ ค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วก็ครบรสอะค่ะเรื่องนี้ค่ะ ใช่ค่ะมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเอกนางเอก ซึ่งนางเอกเนี่ยจะเป็นซูเปอร์สตาร์ในเรื่องค่ะ เป็นดารามีชื่อเสียงแล้วพระเอกเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนกับ เอ อาร์ คอยดูแลศิลปินที่อยู่ในค่ายอะไรประมาณนี้ค่ะ
어, 사실 제가 태국 드라마에 대한 정보가 많진 않았었는데요. 어, 그 저희 드라마의 프로듀서 분께서 굉장히 프로페셔널하고 굉장히 그런 자신감 있는 그런 저희 프로포즈로 인하여 어, 출연을 결심하게 되었고요. 특히 저희 드라마는 또 스토리 자체가 굉장히 헐리우드과 굉장히 좀 스펙타클한 내용이 많이 담고 있습니다. 그렇기 때문에 어, 이 드라마에 출연을 결심하게 됐고 지금 촬영하면서 굉장히 즐겁게 촬영을 하고 있습니다.
ค่ะก็จริงๆนะคะตอนแรกเนี่ยคุณอิอูเขาไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยแล้วตอนแรกที่เขาได้รับบทมาค่ะเขารู้สึกกังวลนิดนึงว่าเขาควรเล่นดีไหมแต่ว่าแบบพอดีเขาเจอโปรดิวเซอร์ที่ดีก็คือคุณเมย์จากเลยดูดีนะคะแล้วก็เขาบอกว่าอ่านพออ่านบทแล้วเนี่ยเป็นบทที่สนุกสนานมากเลยนะคะแล้วก็มีเรื่องราวหลายหลายอย่างในละครเรื่องเดียวกันเขาก็เลยรู้สึกว่าอ่านยังไงก็ต้องเล่นเรื่องนี้ให้ได้นะคะเขาก็เลยตัดสินใจมาเล่นเรื่องนี้แล้วตอนนี้นะคะก็กำลังถ่ายทำอยู่ละครเรื่อง Love and Lie นะคะแล้วก็เขาบอกว่าถ่ายทำกันอย่างสนุกสนานมากๆเลยค่ะ
Uh, I believe in uh, opportunities of chance, and I randomly met uh, the producer and uh, director Eddie in Seoul, Korea, just very randomly through a friend. And uh, so it was a circumstance of chance. Uh, I love the story, and I've never been, uh, this character is a little bit different than I'm usually, usually used to playing, so I think it's a lot of fun.
นี่นะคะก็คือบอกว่ามันเป็นเหมือนโอกาสดีที่จะได้มาร่วมงานแล้วก็เหมือนกับว่าบทบาทอันเนี้ยค่ะก็คือเป็นบทบาทที่แตกต่างไปจากบทบาทเดิมที่เขาเคยเล่นอยู่แล้วค่ะก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกเล่น
ค่ะของน้องมายนะคะก็จริงๆเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกที่มายได้เล่นแล้วก็บทบาทโตขนาดนี้มาก่อนนะคะเพราะว่าหลายๆเรื่องที่เล่นเนี่ยมายก็จะเล่นเป็นแบบบทเด็กๆใสๆพอมาเรื่องนี้มันก็เหมือนได้แบบกระโดดมาลองเล่นเป็นแบบว่าบุคลิกที่โตขึ้นนะคะแล้วก็ดราม่าเยอะมากเรื่องนี้ค่ะก็ต้องทำการบ้านหนักมากและที่สำคัญเนี่ยก็คือเล่นกับคุณอินอูด้วยแล้วก็กับเดวิดด้วยค่ะก็ต้องพูดคนละภาษาเวลาพูดกันเนี่ยเดวิดเอ่ออินอูเขาก็จะพูดเป็นภาษาเกาหลีแล้วหนูก็ต้องโต้ตอบเป็นภาษาไทยมันก็เลยแบบจะมีความงงนิดนึงเพราะเราไม่รู้เลยว่าเขาจะพูดว่าอะไรบ้างเงี้ยค่ะใช่มันจะยากแต่ว่าเขาเป็นคนส่ง inner inner เขาดีมากค่ะมันก็เลยทำให้แบบไม่ยากเลยแล้วเขาเก่งมากเดวิดก็เก่งมากเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับเอ่อก็เป็นเป็นประสบการณ์ใหม่ครับ เพราะว่าอย่างที่น้องมายบอกอะครับ คือเราก็ต้องใช้ทั้งหมด สาม ภาษา
ใช่ค่ะ
มีภาษาอังกฤษมีเกาหลีแล้วก็มีไทยครับเอ่อมันบางทีมันก็ต้องแยกประสาทเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างจะงงนะบางทีหันไปคุยกับยูอูยูอูจะพูดเป็นภาษาเกาหลี แต่ว่าพอต่อบทกับนักแสดงอื่นๆที่มาจากต่างประเทศเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เหมือนกับว่าเราต้องจำบทมากนะ
ใช่ค่ะ
คือปกติเวลาเล่น
เราจำบทเราคนเดียวไม่ได้ต้องจำบทเขาด้วย
ใช่เราต้องจำบทคนอื่นด้วย เราก็ต้องเราก็ต้องรู้จังหวะว่าสมมุติอย่างยูอูพูดเนี่ยเขาจะพูดจบตรงไหนแล้วเราจะต้องรับ act ยังไงอะไรแบบนี้ครับก็สนุกมาก
<laughs>
<laughs>
어, 제가 맡은 역할은 팀이란 역할이고요. 어, 제가 벨 씨의 매니저 역할을 맡았습니다. 굉장히 처음에는 공과 사가 공과 사의 구분이 굉장히 뚜렷하고 어, 굉장히 차가운 역할이지만 이제 벨 씨의 아픔과 과거를 알아가면서 벨 씨에게 마음을 열고 벨 씨와 벨 씨에게 사, 사랑에 빠지는 그런 굉장히 로맨틱하고 굉장히 매력이 넘치는 캐릭터를 맡았습니다.
ค่ะก็คราวนี้นะคะคุณอิลอูได้รับบทเป็นทิมนะคะซึ่งเป็นบทที่เป็นผู้จัดการของคุณเบลอะค่ะซึ่งเป็นเอ่อคุณไมค์นะคะแล้วก็คือเขาบอกว่าคุณทิมอะค่ะเป็นคนที่เย็นชาแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากแต่ว่าเขาพอเจอเบลอะค่ะตอนแรกก็ไม่ถูกกันแต่ว่าพอรู้เรื่องเกี่ยวกับเอ่ออนาอดีตของเบลนะคะว่าเขาเคยมีเรื่องเศร้าในชีวิตเขาเขาก็ค่อยๆเข้าใจผู้หญิงคนนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็สุดท้ายก็ตกหลุมรักกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
อา ใช่ค่ะสำหรับ My Character ก็จะเป็นตอนแรกเนี่ยเป็นเป็นเด็กที่มีปมค่ะคือเป็นเด็กกำพร้ามาจากบ้านเด็กกำพร้าแล้วก็เป็นเด็กนักศึกษาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะวันหนึ่งก็พี่สมศักดิ์ที่เป็นพี่พุฒเขาก็เหมือนเห็นแววแล้วก็จับเราเข้าไปวงการแล้วก็พอเราได้เล่นแบบละครสักเรื่องสองเรื่องเราก็เริ่มมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนะคะพอเรามีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นปุ๊บมันก็มีเรื่องต่างๆตามมาเรื่องแฟนของเราที่เป็นลูกของนักการเมืองด้วยค่ะซึ่งรับบทโดยพี่รอนนะคะ ก็เลยทำให้มีเรื่องแล้วเราก็ต้องคอยปิดข่าวว่าแบบเราไม่ได้เป็นอะไรกันเราแบบแค่เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันเฉยๆจนแบบว่าทีมเขาต้องมาคอยจัดการเรื่องราวให้เราเราก็ต้องคอยโกหกสื่อว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งๆที่แบบจริงๆแล้วเรื่องจริงมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเรื่องคดีเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะค่ะก็ต้องทำให้ทีมเขาแบบแก้ปัญหาด้วยแล้วก็พอทีมเขาเข้ามาแก้ปัญหาพอได้อยู่ด้วยกันไปนานๆก็เริ่มจะแบบตกหลุมรักกันขึ้นมาอย่างที่เขาบอกตอนแรกก็จะแบบไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หลังๆก็จะแบบเริ่มรักกันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
I play Harry, and Harry is a Hollywood actor that comes over to uh, Bangkok to shoot a movie, and he chooses his female lead, who is over here, on my left. Anyway, he he has a He's a bit of a brass guy. He knows what he wants, but he also has some things behind him, some old memories that he in Thailand that he needs to kind of like deal with. And he um, he's also a little, he likes to get involved and make make a little trouble here and there.
บทของคุณเดวิดนะคะก็เป็นบทของแฮร์รี่ที่เป็นนักแสดงฮอลลีวูดมาเล่นละครในเมืองไทยนะคะก็เล่นคู่กับน้องมายนะคะแล้วก็ในบทนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าจะมีการก่อให้เกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นด้วยเหมือนว่าเป็นเบื้องหลังหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ของผมรับบทเป็นสมศักดิ์ครับ เป็นเอ่อเจ้าของบริษัท แอล เอส Entertainment นะครับเอ่อก็เป็นคนผลักดันน้องมายหรือเบลในเรื่องเนี่ยแหละครับ เพราะว่าจริงๆแล้วสมศักดิ์ก็เป็นคนมีหลายบุคลิกนะหลายด้านด้วยความที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ก็มีความเป็นนักธุรกิจค่อนข้างจะเต็มตัวนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไร ก็ยังเหมือนกับมีความปรารถนาดีแล้วก็สงสารในตัวเบลอยู่นะฮะอยากจะให้เขาประสบความสำเร็จ แต่ว่าในด้วยเงื่อนไขหลาย ๆ เรื่องในด้วยธุรกิจหรืออะไรแบบนี้บางครั้งมันก็จำเป็นที่จะต้องใจดำบ้างนะฮะแล้วก็เล่นเป็นเจ้านายของทีมเขาทีมซึ่งเป็นผู้จัดการของเบลนะครับ
사실 차이점이라고 한다면은 언어의 차이밖에 없는 것 같아요. 어쨌든 모두가 한 마음으로 좋은 드라마를 만들고 굉장히 열정을 가지고 드라마를 만든 건 뭐 한국이나 태국이나 똑같은 것 같아서 어, 저도 태국 분들의 그런 친절함에 굉장히 감동을 많이 받으면서 지금 촬영을 하고 있고요. 사실 그렇게 많은 차이는 잘 모르겠습니다. 어쨌든 배우분들하고도 언어가 틀리긴 하지만 그런 감정들이 서로가 잘 맞기 때문에 뭐 그런 부분에 있어서 별로 어려움은 없는 것 같습니다.
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะคุณอิวคิดว่ามันไม่มีความแตกต่างเลยนะคะนอกจากภาษาเพราะว่าทุกคนนะคะก็มีใจเดียวกันว่าอยากให้เอ่อละครมันออกมาดีที่สุดแล้วทุกคนก็เต็มที่ที่สุดอะค่ะอันนี้มันก็จะเหมือนกันทั้งสองประเทศเลยนะคะแล้วก็คือเขาบอกว่าตอนที่ระหว่างที่ทำงานนะคะเขาแม้ว่าแบบพูดภาษาไทยไม่ได้แต่ว่าคือแค่มองตาก็รู้อะค่ะเข้าใจกันแล้วตอนนี้นะคะเขาบอกว่าแล้วเขาบอกว่ารู้สึกแบบซึ้งมากที่แบบว่าคนไทยนี่แบบใจดีมากๆเลยนะคะเขาก็เลยบอกว่าเหมือนชอบเมืองไทยมากขึ้นนะคะแล้วก็ระหว่างเคมีกับนักแสดงอื่นก็ดีมากก็เลยทำให้เขาแบบได้แสดงได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ Love and Lies กลรักเกมมายานะคะ
At last.
ก็จะเป็นละครที่สนุกสนานนะคะ ครบรสแล้วก็มันน่าติดตามน่าค้นหาตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราดูตอนแรกแล้วเนี่ยเราจะต้องดูตอนต่อๆไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ความจริงมันเป็นยังไงนะคะ ก็อยากจะให้ติดตามแล้วก็ค้นหาไปพร้อมๆกันค่ะ
I think you'll find it a lot of fun. I mean, these two have a lot of chemistry. Spicy, very, very hot. So I think you have a lot of fun with that. Um, we haven't worked together yet, but we will today.
Yeah.
Um, and I just gotta wait to see and find out.
<laughs> ครับ
Yep.
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเหมือนกับผลงานครั้งแรกของผมนะที่ได้มีการแสดงใช้ภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็เอ่อต้องร่วมงานกับเอ่อนักแสดงต่างชาติระดับโลกแบบนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่ผมตื่นเต้นพอสมควรนะครับ แต่ก็จะพยายามตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ ก็ฝากด้วยนะครับ